ก่อนจะถึงวันอภิปรายคุณเชื่อไหมครับว่ามีการที่จะให้ข่าวที่บิดเบือนให้ข่าวที่ไม่เป็นความจริงและบางข่าวเนี่ยมันเป็นการด้อยค่าหน่วยงานบางหน่วยงานเนี่ยที่ทำให้เขารู้สึกว่าสูญเสียกำลังใจในการทำงานล่าสุดมีคนวิพากษ์วิจารณ์บอกว่างบประมาณที่จัดสรรปี 65 เนี่ย
ค่ะ
ปรากฏว่างบกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยมันลดลงแล้วก็ดันไปให้กองทัพเนี่ยเยอะกว่าของกระทรวงสาธารณสุขทำอย่างนี้ได้อย่างไร
ใช่ มากกว่า ค่ะ
สถานการณ์โควิด -19 เนี่ยระบาดหนักมากพระเอกเนี่ยก็ต้องเป็นกระทรวงสาธารณสุขคุณหมอเอ๊ะแล้วทำไมงบกองทัพเนี่ยทำไมมันไปเยอะกว่างบของคุณหมอของกระทรวงสาธารณสุขล่าสุดเมื่อวานนี้ครับคุณอนุชาบุรพชัยศรีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชี้แจงออกมาเลยครับว่าเรื่องของการจัดสรรเงินเนี่ย งบประมาณปี 65 เนี่ยที่บอกว่ากลาโหมได้มากกว่ากระทรวงสาธารณสุขยืนยันครับว่าไม่เป็นความจริงไม่เป็นความจริงครับถ้าจะดูพิจารณาเป็นตัวเลขนะฮะข้อมูลชุดข้อมูลเนี่ยเป็นตัวเลขกลมๆเนี่ยกระทรวงกลาโหมนะครับงบปี 65 ที่กำลังจะเข้าสู่สภาเนี่ย
ค่ะ
จะได้อยู่ที่ 200,000 ล้านบาทอันนี้เป็นตัวเลขกลมๆ 200,000 ล้านบาทของกระทรวงกลาโหมเยอะไหมไม่เยอะเพราะว่าปรับลดลงฮะ
ใช่เขาบอกว่า
ปรับลดลงจากปีที่แล้วเยอะเหมือนกันครับ
ใช่ก็ ตัดลดลงต่อเนื่องมาจากปีที่แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
ตัดลดลงไป 10,000 กว่าล้านบาทนี่คือของกระทรวงกลาโหมส่วนกระทรวงสาธารณสุขล่ะที่บอกว่าโอ้โหได้งบน้อยกว่ากระทรวงกลาโหมตอนแรกบอกว่ากระทรวงกลาโหมได้ 200,000 ล้านแล้วกระทรวงสาธารณสุขได้ 150,000 ล้านทำไมกระทรวงสาธารณสุขได้น้อยกว่า
50,000 ค่ะ
ตรงนี้เองชี้แจงครับว่าเรื่องของระบบสาธารณสุขเนี่ยนอกจากกระทรวงสาธารณสุขตั้งงบประมาณภายในแล้วยังมีหน่วยงานที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงสาธารณสุขอีกก็คือระบบประกันสุขภาพทั่วหน้าหรือสปสช.เนี่ยก็ได้รับเงินไป 140,000 ล้านบาทนี่คือสปสช.นะครับ
ค่ะ
สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและยังมีกองทุนการแพทย์ฉุกเฉินอีก 1,183 ล้านบาทรวมกันแล้วเป็นตัวเลขกลมๆที่เป็นงบของกระทรวงสาธารณสุขงบสาธารณสุขทั้งหมดเนี่ยก็จะอยู่ที่เกือบ 300,000 ล้านบาท 300,000 ล้านบาทเทียบกับงบกองทัพ 200,000 ล้านบาทเห็นไหมฮะ
ค่ะมากกว่าอีก
งบสาธารณสุขมากกว่าและงบกองทัพเนี่ยก็ไม่ได้ว่าเอาไปทำแต่กองทัพอย่างเดียวโรงพยาบาลสนาม
ค่ะ
การปกป้องดูแลชายแดนเพื่อที่จะไม่ให้โควิด -19 เนี่ยย่างกรายเข้ามาในประเทศนี่ก็คืองบกลาโหม
ใช
ใช่ไหมครับมันเป็นการบูรณาการการทำงานร่วมกันถ้าเรามองในทุกมิติเนี่ยดังนั้นแล้วเนี่ยชุดข้อมูลที่ถูกต้องถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะว่าตรงนี้สำคัญยังไง
่
ถ้าคุณหมอได้ยินกระทรวงสาธารณสุขได้ยินเนี่ยข่าวลือที่ไม่ถูกต้องแบบนี้บอกว่างบกระทรวงสาธารณสุขน้อยกว่ากลาโหมเขาจะรู้สึกยังไง
ค่ะ นั่นน่ะสิ
หมดกำลังใจเสียกำลัง่ใจ
ใช
มันเป็นการด้อยค่าหน่วยงานมันเป็นการด้อยค่าเรื่องของงบประมาณทำให้กำลังใจและขวัญกำลังใจของเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยลดลงประชาชนได้ชุดข้อมูลที่ผิดประชาชนก็จะเสื่อมศรัทธาในหน่วยงานกระทรวงทบวงกรมเหล่านั้นถามว่าตรงนี้เนี่ยมันเกิดประโยชน์กับประเทศชาติไหมไม่เกิดประโยชน์กับประเทศชาติดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อเราได้รับข้อมูลข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ยเราควรจะสำรวจตรวจสอบดูให้ดีๆแล้วก็ดูวัตถุประสงค์ของผู้ให้ข่าวว่าผู้ให้ข่าวเนี่ยถ้าเกิดให้ข่าวแบบนี้เนี่ยวัตถุประสงค์เขาคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
แน่นอนโอเคอาจจะเป็นเรื่องของการตรวจสอบถ่วงดุลของรัฐบาลนะครับแต่การที่เขาได้ข้อมูลมาอาจจะขาดการตรวจสอบขาดการเรื่องของการดูให้ถี่ถ้วนแต่เราคือภาคประชาชนการรับข่าวสารอะไรต่างๆและกระจายออกไปเนี่ยเราจะต้องได้รับข้อมูลที่ถูกต้องถ้าเหตุเกิดว่าเอ๊ะสงสัยอะไรเราก็จะต้องตรวจสอบกันให้ดีๆนะครับดังนั้น
ค่ะ
งบประมาณกระทรวงสาธารณสุขและกระทรวงกลาโหมเนี่ยก็ต้องขอยืนยันว่า งบกระทรวงสาธารณสุขตอนนี้ 300,000 กว่าล้านนะครับที่จะเสนอกันเข้าไปส่วนงบกลาโหม 200,000 กว่าล้าน เรื่องที่ข่าวลือบอกว่างบกลาโหมมากกว่าสาธารณสุขนั้นไม่เป็นความจริงครับ